สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการปิดในส่วนของโหมดมืออาชีพนะครับ ที่อยู่ใน Facebook ของเราที่อยู่ใน Facebook ที่เป็น Facebook ส่วนตัวของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการ ปิดโหมดมืออาชีพจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับไปที่ส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือกันได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook กันแล้วนะครับ ก็ให้เข้ามาในส่วนของหน้าโปรไฟล์ของเรากันนะครับ เมื่อเข้ามาในส่วนของหน้าโปรไฟล์ของเราก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปในส่วนของ จุดสามจุดนะครับที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ ที่อยู่ประมาณ หลังแดชบอร์ดกันนะครับ จุดสามจุดนะครับ เราเราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่าโปรไฟล์กันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่าโปรไฟล์กันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของด้านล่างนะครับ ที่เขียนว่าปิดโหมดมืออาชีพกันได้เลยนะครับ ก็ให้ทำการคลิกปิดโหมดมืออาชีพกันลดครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของการปิดโหมดมืออาชีพแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าดำเนินการต่อกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีส่วนของรายละเอียดแจ้งไว้นะครับ ว่าถ้าเราถ้าเมื่อคุณปิดในส่วนของโหมดมืออาชีพแล้วนะครับ อะไรจะเปลี่ยนไปบ้างนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะปิดในส่วนของโหมดมืออาชีพกันนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าปิดกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการปิดในส่วนของโหมดมืออาชีพ ให้กันนะครับ ก็ถ้าแสดง ถ้ากา ถ้ามีข้อความที่แสดงว่าปิดโหมดมืออาชีพสำเร็จแล้วก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ทำการปิดกันได้เลยนะครับ เครื่องหมายด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นส่วนการยืนยันการปิดนะครับ ก็ปิดครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะกลับเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่าโปรไฟล์กันนะครับ ก็ให้การ refresh หนึ่งรอบนะครับ ก็ในส่วนของแท็บเมนูนะครับ ก็จะกลายเป็นเปิดโหมดมืออาชีพนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแรกวิธีการ ปิดโหมดมืออาชีพใน Facebook นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ มือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดี แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ